ว่าอะไรเคไม เคไมลูกฟอง
ดอกอะไรเฮียดอกดอกนั้นเคมาลูกซองใส่เฮียอีอีตัวท้ายที่โกดังอ่ะไม่เหงาแน่เฮีย เอ้ยทำไมเสียงโทรพูดดิ
รอรอรอ
Get in the car.
รอรอรอ
พี่แมนพี่ดนใคร
หืม
รอรอ
ทำไมเสียงกูฟังกูเป็นงี้วะ
ต้องรีเกมปะมันจะดังๆหน่อยปะ
มันไม่ดังมันเสียงมันแตกไอ้เหี้ย
ซองแฝดแรงนะซองแฝดก็แรงนะแต่ว่า
โอ้ย
ชาร์จนานนะเด็กถ้ายิงไม่โดนอะ
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ช่วยแล้วไอ้เหี้ยมันดังแล้วสัตว์เสียงเพื่อนดัง
เอ้ยมีตี้มามีตี้มา
พูดใหม่ดิ
ลงเศรษฐีกับเราเลย
เธอพูดดิ
รอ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 
เออหาได้เหี้ย
อุ้ยฟีดไรอ่ะเหี้ยหูลูกคุณหนู
สิ
มังกรมังกร
ไหนวะ
ขวาขวา
เอ้ยมังกรไอ้
ขวามือขวามือ
เศรษฐี
เหี้ยละสิงโต
ลงช้า
เอ้ยทำไมเห็นแค่สองตัวที่เหลืออยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันมันจะล่อนไปกลางมันอะ
ไอ้ล่อนล่อนไปกลางอ่ะล่อนไปกลาง
ลงตัวนะ
อ่าเรียบร้อย เฮ้ยไม่เห็นเพื่อนมาเลยนะมองไม่อยู่
เจ็บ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 
ยังไม่เปิดนะเล่นช่วยเว็บหน่อย
เจ็บเหรอเจ็บเหรอ
ถอยถอยมันถอย
ไหวอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย
คนไปสองแล้วนะไม่รู้อ่ะ
โดนไปเสิร์ชกูหน่อย
ตั้งบันไดอยู่
บันไดบันได เออสองแปดยิงไม่โดนก็เหงาดิ
<laughs>
ทำไมเห็นแค่สองวะที่เหลือไปไหนวะ
เหี้ยทอง <laughs> เฮ้ย มันเปิดไออ
Where where your friend bro where your friend Where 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 your friend เอาเรื่อง where your friend Your friend your friend
ก็คนไทย ว่าคนไทย
ไม่ใช่เฮียเวียดนามฟังภาษาอังกฤษมันรู้เรื่องอะ
คนไทย
เวียดนาม
พี่ว่าคนไทยวะ
แม่งกูสาเออคนไทยก็ได้
ชื่อมันคุ้นอยู่อะไอเนี่ยเหมือนเคยเห็นใน ติ๊กต็อก
เออ
เนี่ย วินเคเนี่ย
กู สา where where your friend where your friend
เอ็น อาร์เอ็กซ์ โอ้มันยัง
สามี
มันถามมันยังอะเออเออเอออะไรอยู่ไม่รู้ไอ้เหี้ย
สำเนียงใต้ ไม่รู้ครับ
ไหวเปล่าวะ
อังกฤษมันไม่รู้เรื่องครับไอ้เวียดนามอ่ะแบบมันไม่ค่อยได้เลยแม้แต่นิดกันน้อยนึงอ่ะ
ใช่หรอ
มี
รีเกมเหมือนกูไอ้เหี้ย
แฟรงกี้สไตล์อะได้อยู่
<laughs> เมื่อกี้แม่งเออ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 อะไรไม่รู้มัน หลอน
ใครหล่อน มันเหรอ
เองอะ
ตามมาโดนดิ
เนาะ เอาเดี๋ยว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 ดู มันก้าวร้าวคนดูไอ้เดี๋ยวนี้ไอ้โทนี่มันก้าวร้าวเว้ย มันเหิมเกริมแล้ว
โอ้มันกล้ารับมาตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
อ๋อ เป็นเด็กอย่างนี้นี่เองโทนี่เอ้ย
เว้ยได้ยินเสียงล่ำลือกระบือไทยไอ้กระบือไกลของมันเหรอ คนเขาพูดกันให้ลืมในลีกอะ
ใช่
ผมเด็กดีนะครับคนดูใช่ไหมครับคนดูถ้าผมเด็กดีกดหนึ่งหน่อยครับ
ไอ้โท
กดหนึ่งกดหนึ่งแล้วเด็กดีกดหนึ่ง
มึงเบาๆหน่อยนะเว้ย อะไรนะตอนอะไรนะใครมาบอกแล้วพี่เอิร์นี่เหรอ
เออพี่เอิญอะ
บอกว่าอะไรนะอะไรนะเบาๆอะไรนะเดี๋ยวมึงจะไม่ได้โตเหรอ
อะไรเฮ้ยกดสองกันหมดเลยใช่วะโอ้ลงตีมดีกว่าวะอย่าเบื่อว่ะ
ไอ้เหี้ยสองลืมอ่ะ
มามาเลยเว้ยลงตีมละ ไม่ต้องดู
อะไรวะ
งอนงอน งอนงอนงอน
เกิดอะไรขึ้นวะ
Marked a location.
กูบอกว่าถ้ากูเด็กดีกดหนึ่งพวกกดสองเต็มแชทเลย
ไอ้โท
<laughs>
มันเหิมเกริมครับ
เฮ้ยเนี่ยหนูเลขหนึ่งก็มี
เอ้ย เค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 เด็กดีก็เด็กดีวะ
สไนอยู่อย่าลงคืออะไร ไม่ใช่เหรอครับเตอร์ขึ้นรีเจนแล้วใหญ่อะ
เฮ้ยแต่ แต่ไม่ได้ stream แม่งไม่ค่อย lag ว่ะ เจ้าเดี๋ยวเจ้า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 
หนึ่งมีอยู่แต่น้อยรู้รู้แล้วครับพี่ไม่ต้องย้ำก็ได้พี่
I got supplies.
<laughs> คูณสี่เหลือนะครับ
เอาผมผมไม่ดีตรงไหนเอาปากกามาวงเลยอะ
โอ้โหไอสัตว์แต่หัวจะโดดตีนอ่ะ
เอา ดูพูดอ่ะ
ปวดหัวอย่างวะทำไมวันนี้เล่นในเกมแล้วปวดหัววะ
ดีแล้ว ตอนนี้มันก็แค่แบบกวนตีนเฉยมันไม่ใช่อย่างนั้นคนอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนิสัยดีอยู่แล้วโทรอ่ะ
ใช่ครับ พูดไพเราะสนอหูด้วย
อืมเรื่องขึ้นนี่คือพิเล
อืมอืมอืม
ที่บ้านโทนสอนมาดีอยู่แล้วจิตสำนึกจิตสำนึกก็น่าจะพกมาแหละมันไม่น่าทิ้งไว้กับครอบครัวมันหรอก
ตโตดี
ใช่
อืม
ใช่ปะ
ครับ
เออมันไอไอเบอร์สามนี่แหละน่าโดนกับเพื่อน
อืม อืมเออเออ
I got supplies.
ไอ้เหี้ยกูว่านะ
ฮะ
เออ
เมื่อไหร่เดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดน
พูดคำจาแม่งเรียนรู้
อะไร
ะ
ชัดเลย
เห็นเขาไอ้น่ะไอ้ฟิตเนสมันมีอันนี้อยู่นะมีนวมอ่ะไอ้แมนสนใจ
เฮ้ยกระตุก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 
ตรงกับโทรป่ะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยโดนปะเนี่ย กูก็ตกเหมือนกัน
กูติ๋มกูติ๋มกูติ๋มจะได้โพกลางวงติ๋ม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 
กลางวงอ่ะ
ให้เพื่อนไปเอารถที่
เฮ้ยหมาโบด
โบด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 
วาสไหนเฮียตีเนี่ย กูขับรถออกให้เวฟกูขับรถออกให้เอ้ยรอรอคอยให้เวฟดิ
ไอ้ก็ไอ้ก็ จะได้ทนาย
ได้ปะ
มองไม่เห็นวะ
มันไปเอ้ย จอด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 เดินเล่นอยู่
เยอะปะ
สอง ตอนนี้สอง
ถือ
ขึ้นด่านฟ้าโบสถ์ชิบหายละ
กูรอยิงอยู่อะถ้ามันเดินหลุดโซนอะ แต่มันไม่หลุดว่ะ
สาม
ผมมันมองเลยอะมันมองเลยมันรู้
เนี่ยแต่มันไม่รู้กูเว้ย
ไม่มันได้ยินคูเป้พี่พี่แมน
สามตัวใช่ปะ
รู้
โอ้ไม่ใช่แล้วเฮีย
ชัดเลยไอ้เฮียสไน
ไม่ใช่แล้ว
สไนด์
ไอ้เฮียสไน
ไม่ใช่
เฮีย
ฮัลโหล
แล้วเฮีย
กูบอกแล้วมันรู้มันมันเล็ง
มีกรุ๊ปมีกรุ๊ปมึงอยู่ด้วยกันไว้ก่อนเลยถ้าอยู่ด้วยกันไม่กล้าเอาหรอก
มันเล็งมาที่หน้าต่างกูอะมันรู้
สไนกูแน่เฮีย
กูยิงมาเลยมันยิงมาเลยดูดูมันยิงใส่กูดิไม่ใช่หรอกครับกูยังไม่ได้โผล่เลย
มันเนี่ยใส่กูเช่เลย
โอ้เลื้อนไปน้อง
โอ้ยเฮียเวฟโดนเน่แน่นอนอ่ะมันน่าจะลุมเน่ใส่เวฟอ่ะ
โคตรเลื้อนอ่ะ
เอ๊ะบอกได้ป่ะพี่สมองให้
โอ้ยิงประตูอ่ะ
เออ มีดอมขับแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอวะ
เออ
โอ้มันขับมาอย่างนั้นไอ้เฮียรู้ในไอ้เวฟเฉยเลยมันเนี่ยใส่เวฟก่อนเลยอะมาถึงอะ
เออ เออ ตอนแรกอะกูไม่ค่อยเอะใจหรอก พอเนี่ยใส่กูเท่านั้นแหละ มันเริ่มไม่ใช่แล้วถ้าพอเนี่ยใส่กูนะ
มันวิ่งออกขวาไปวะมันโดดลงสองตัวเลยอะ โดดลงโบสถ์อะ
มันจะไปล่ามไปโทไอ้ไอ้โดนเว้ยไอ้โดนหลุดเดี่ยวเว้ยไอ้โดนหลุดโซนเว้ย
ไปทางรถอะ มึงก็มาล่ำกูเลยดิ
ไอ้เวฟเก็บรถมาหน่อย
ออกแล้วมั้ง
มันจะเสียงดอมขับออกอ่ะเมื่อกี้
เหลี่ยมมันเยอะนะเว้ยแกล้งขับออกอ่ะ
เพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์ฮะ เพื่อนเล่นมึงเหรอ
มันรู้ว่าเราอยู่ด้วยกันไงเฮียมันจะไม่เอาเว้ย
โอ้ยเฮียทำไมมัน มันไม่เอาเราไม่เอามาสักน็อกวะกูจะได้รู้ชื่อว่าคือใครคนไทยหรือเปล่า
พอชุบก็เดี๋ยว
เรื่องของจริงได้ได้ต่อชุบ
โท
เออแล้วบทกลางวงอ่ะ
หือ
ออกมาแล้วมั้งเนี่ย
อยู่ระเบียงติ่มรอแล้วกัน
มันออกไปแล้วเลย
ออกไปแล้วเห็นมันวิ่งลง
ล็อกแถวหลังคา
前方に
กระโดดลง
แถวหน้าเนินตรงนี้ได้ปะล่ะเดี๋ยวพี่ขับไปโฉบให้โฉบฟังเสียงให้
敵がいるよ。
อืมฝั่งพี่ดนก็ได้ให้พี่ดนล็อกอะพวกผมก็พอล็อกได้อยู่อะเออไปเลย
มันไม่มีทางรู้ไอ้เวฟแน่นอนอ่ะจะอยู่เน็ตมาไม่ใช่หรอครับ
เออ รู้คนอื่นอ่ะโอโอเคแบบรู้พี่แมนยังพอโอเคแบบหันมามองพอได้ยินเสียงรถขับมา
เดี๋ยวนี้มัน
มีเหรอ
แต่พอเป็นของคุณใช่
ไม่ไม่ให้มาชอบดู
พี่แม่นมา ขอโทษขอโทษไม่ใช่ครับเตอร์
เดือนดีว่ะชอบ
เสียงเทสลารถเทสลาเทสลากับดอม
พวกกูไม่แย่ครับมึงอยากจะมาก็มาทั้งตี้เลยครับทีมมาเลยครับ เก่งจริงก็มาครับผม
มึงฟังกูนะเราถ้าเราไฟมั่วซั่วเราโดนนะบอกเลยตอนเนี้ย
มันใช่เหรอครับแม่งขับมาปาระเบิดอย่างมั่ว แล้วตรงเป๊ะด้วยนะเหี้ย ตรงลายที่ไอเว็บนั่งอยู่เลยอ่ะ
รอเฮียอะไรถ้าคุณออกมาสัตว์
ไม่แล้วไอเวฟไม่ได้ขยับเลยเว้ยเสียงมันเพิ่งมาตอนที่กูบอกอะที่ว่ารถดอมมาไอเวฟยังนั่งนิ่งอยู่เลย
ใช่ใช่ผมผมก็เด้งเลย
ถ้ามึงจะเห็นอะมึงต้องมุมมองพีซีอ่ะ
ผมนั่งนิ่งรอจั่วอะไรสัตว์ ไปไหนเราเอาอยากยิงว่ะอยากยิงมันว่ะ
ติ๋ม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 มาดิมาดิมาทิมดิรออยู่เนี่ยเมื่อไหร่วะอยากโดนว่ะอยากเจ็บอยากลบสิบห้าว่ะ
ก็มึงคนไทยเอามาทิมเลยมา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 อัดคลิปก่อนมาทิมด้วยมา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  เผื่อได้ไฮไลท์เร็ว
มาไม่มาไม่รู้กูลองไว้ก่อน เหี้ยขับมาถึงกล้าเดินจัดเดินแล้วเนตเลยเหรอวะมั่นใจอะไรขนาดนั้นวะ
หน่อย
ตัวแข่งตัวแข่ง
เปิดเปิดไม่เท่าไหร่เย็นเน็ตเนี่ยสัตว์ช็อกเลยเฮีย
ตัวแข่งตัวแข่ง
ดีนะเน็ตมาลูกเดียวแม่งไม่ดับเล่นเน็ตไอสัตว์
เจอเจอไม่ใช่ละครับอิด
โกนไม่อยู่แล้วเว้ยเนี่ยเดี๋ยวกูเช็คให้
มันไม่อยู่แล้ว
อยากได้โบสจัดเลยวะ
เช็คคือเช็คเลย
อยากได้หลุมบทนั้นอะ
ติ่มครับคิวครับเต็มท้าย
เดี๋ยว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 กูเสิร์ฟให้เพื่อนเดี๋ยวกูเสิร์ฟให้ มานี่มานี่เราต้องมาอยู่บ้านดิรออยู่บ้านรออยู่บ้าน
เฮ้ยกระตุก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 ไปไปรอวงก่อนรอวงก่อน
รถรถมุฟรถมุฟขวาทิมทิมทิม
กูกระตุกกูกระตุก
ไม่ทิมไม่ทิมไม่ทิม หนีหนีหนีเห็นรถพี่แมนขับมาเฮีย ไปน่ะ ไปมาร์คเหลืองแทนน่ะ กีมันเนตใหม่ด้วยไอตัวที่เนต
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้กระตุกกระตุก
โอ้ โอ้ยกระตุกจัด
วันเล่นจากไหนเดี๋ยววะไอ้เหี้ย
มาร์คเหลืองไง
อืมเล่นไงนี่ก็ได้รอมาร์คเหลืองอ่ะเออ
เอาก่อนเลย
ขวารถมูฟนะ
ทำไมรถกูมันงืดงืดงืดตัว
เข้าบ้านเล็กไม่ไม่เข้าขับมาต่อนี่นี่ รถดอมคันเดียว
อยู่ไอ้โทษตดลงไปก่อนเดี๋ยว
ไม่เห็นหรอ ไม่รู้บ้านระเบียงอะ
เออกูไม่เห็นรถไม่เห็นรถจอดข้างในอ่ะ
บ้านบ้านโกดังมีแล้วนะ
ไม่เห็นนะมันหน้ามูเข้าบ้านน้ำกันไปอะ
ไอไอดอมมัน
เฮ้ยรถมุก
ไอดอมแม่งมูฟมั่วเลยวะ
รอมูฟต่อ
ไปไหนวะ
เดี๋ยวมา
เฮ้ยหนี
โอ้ยมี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 
โอ้ยเยอะสะพายจัด
ก็ผมได้อยู่อะ
ในบ้านกูตัวหนึ่ง
แม่ลงไปช่วยไอ
เออเซสมอนหน่อยมึงมึงช่วยเวฟเลยมึงรอช่วยเวฟเลย
ไอ
รอยิงนะเว้ย
เอง
จะเดินลงมานี่นะพี่แมน จะทันอยู่ เออผมคานไปก็ได้
เอาหน่อยดีกว่า
โดนระเบิด สามชั้นต้นนึงอ่ะ
บ้านไกลเจ็บ
รอช่วยเวฟเลยโทรไอ้ไอ้ดอน
ฝั่งฉันผมตัวหนึ่ง
อืมอืม
สองตัวละเพื่อนเดินมาเติม
เดินมาหาแต่ไม่ เออเว็บเล่นหมูเนี่ยพี่คำได้
กูไปช่วยเวฟจากหลุมหลังแป๊บนึงกูชิบไปหลุมหลังให้เวฟมึงเล่นน้ำน้ำไว้
เออ อยู่ข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็อยู่อันนี้ตัวหนึ่งหลังห้องน้ำอ่ะฝั่งห้องน้ำฝั่งนู้น
โอเครู้เรื่อง
กลับเข้าบ้านไปแล้ว
ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองมั้งไม่ชัวร์ชั้น
ชั้นสองตัวหนึ่ง
แต่กูไม่มีไฟครับ
สโมกเกินกลับเหรอ
ไม่ชัวร์ว่ะ
รถมาบนหัวกูด้วย
ไว้
เอาต้น
เดี๋ยวเว็บตรงไหนน็อกอะ
มาวะ
มาวะ
เว็บรอพี่เว็บรอพี่พี่ไปช่วยเล่น อยู่ดาดฟ้าอยู่ดาดฟ้า
ชั้นไหนวะ
ดาดฟ้าพี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยานะพี่ไม่เล่นนะ
จอดวะพี่ดน
ก็ขอบอยู่อะ
จอดเพราะว่ารถส้มอ่ะแป๊บนึงพี่มาดูให้ ไม่จอดวะ
สวย ไประเบียงระเบียง
เดี๋ยวเว็บ
คนไทยเลยไอ้ ไปบ้านในตัวนึง
Watch out!
เดี๋ยวเป็นแบบสองชั้นปะ
ดาดฟ้าดาดฟ้า
เหลือแค่สองตัวใช่ปะ
ดาดฟ้าตัวเออ
เหลือแค่สองตัวเหลือแค่สองตัวใช่ใช่ใช่เหลือแค่สองตัว
โทรวิ่งได้อะ
หลังบ้านฟ้าตัวหนึ่งหลังบ้านฟ้าหลังบ้านฟ้าก็
หลังบ้านฟ้า
ระเบียง
โดดละเอ้ยี่ดาดฟ้าวิ่งลงละ
โอเคพ เดินขวานะ
ชั้นสอง
ดักบันไดดักบันได
โทรพี่สมกไป มาดิมาดิมาดิ
ผมนี่บันไดนะนี่บันไดเดี๋ยวบันได
อยู่บันไดนะ
เออถือปืนให้กูถือปืนให้
เสียงชั้นหนึ่งบันได
ถ้าเหมือนตัวท้ายน็อกเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่โดนว่ะ
กูเดินเข้ากูเดินเข้า มาดิ
เออเหี้ยตัวซ้ายน็อกจริงด้วยสัตว์
สวยหมด
ว่าใครแม่งขับวนมาเต็มเลยวะ
มันมีรถป่าวะตีเนี่ยมันไม่มีรถหรอก
ไม่มีไม่มี
Marked a location.
ไอ้ตี้บนแม่งขับไล่ยิงกันมาไอ้สัตว์อย่างเงี้ย มั่วชัดเลย
เกือบสยองเลยไอ้เหี้ยดีนะไอ้โทแม่งมีบังเกอร์พอดีสัตว์กูดีถึงแล้วพอดีเหี้ยมีที่เล่น
เกี่ยวตกตรงนี้นะ ได้ไปหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย
บ้านมีห้องน้ำสัตว์
Help!
รอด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 กูรอดกูรอดรอด เฮ้ยมึงอะไรกับกูพวกกูนักหนาวะ
แต่หน่อยแต่หน่อยกูรอเนี่ย
อ๋อ ชนล่ารอยอยู่
ใครวะ
ดีนะกูเดินซิกแซกซิกแซก
ไม่รู้
เดี๋ยวเดินชิดได้อยู่นะมุมเนี้ยเดินจากฝั่งหลังบ้านระเบียง
อุ้ยโอ้โหเจ็บมากตัวนั้นอะสวย
หวยเอามาคืนนี้
รอรอรอ
ถึงตามพวกกูอะ
เฮ้ยมันโดนหลังยิงเหรอ มันใช่นะ
Watch out!
มันฝั่งนี้ยังมีอยู่ปะมองได้ปะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ตรงสโมกกับมีน็อกอยู่ ทุบอยู่
ปัดขวานตรงนี้ให้หน่อยดิพารถมา
Watch out!
ได้ได้ได้เราแบบเราแบบกำลังไป
กูฉีกออกซ้ายไปนั้นเล่นนะ
ไม่มีละขวาไม่มีละ ไม่ได้อยู่ในส่วนที่ไม่ใช่โดน
อืม
บ้านเรียนมีน้อยมีตัวลาป่ะน่ะ
โดนรัด
โดนซ้ำอ่ะ
โดนรัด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  ไม่ไม่ไม่ไหลไม่ได้กูว่าไอ้ไอ้ที่ออกมายิงเราเมื่อกี้ยิงไอ้โทเมื่อกี้
ทำไม่ได้วะ
รอกูรอระเบียงหลุดวงกันนะ ได้นะ
เฮ้ยมันนอนอยู่น็อกน็อกน็อกหลังไอ้รถ
โซ่ไปหลังให้โดน
เอวันเอวันเอวัน เอวัน ไป
โอ้ เอาตี้โบดต่อได้นะ
เฮียจั่วโคตรโอ้โหเฮียจั่วแม่นจัด
ชุบกันอยู่อ่ะเห็นสองตัว
โหแรงไม่ค่อยเป็นอ่ะ
ปั๊มยาครับ
ตี้ไทย
จอดต่ำนะพี่ดน
ทำได้ปะ ทำได้ปะนี่ไง
อืม
ทำได้ทำได้มองให้อยู่มองให้อยู่
ไปเนี่ยดิดิจอดสูงให้
前方に敵がいるよ。
มองเหลี่ยมนี้ได้แต่เหลี่ยมขวาสุดมองไม่ได้นะต้องเหลี่ยมขวาสุดมองได้
ทำเนี่ยจะตอนนั้นเอา
สวย
ขวาอีกตัวหนึ่ง
สวย
ตรงเยอะตรงเยอะ
กูเทหาก็ มีรถที่กูตามหาไหมนะเห็นเลยวะ
เทสลา
เออ แต่กูว่าไงอะตีเฮียนี่นะไอสัตว์ เซนกูมันบอกนะ ที่พม่าเนี่ยไอ้เฮีย
ไปไปด้วยนะ
เออผมมา
ศพพวกนั้นมียาเหลือป่ะเฮียไม่มียาเลยวะก้อนเดียว
ผมมาดูรถอยู่
มีสองคนอะ
หรือไม่ใช่วะไอ้เหี้ยมันไม่น่าใช่วะไม่มีรถตามหาเลยวะ
ไม่ได้ดูไม่น่ามี
บ้านหกมีอะ
ไม่เห็นอะมันหก
มีมีมี
มีเหรอ
เออบ้านหกมี
มีเยอะละ
เล่นง่ายนะเว้ยบ้านมันอยู่แค่สองสามบ้าน แล้วแต่ขวามีระวัง
前方に敵がいるよ。
มันไม่ใส่ชุดอะ
เฮ้ยเฮียกูกูกูไปปิดจากขวาก่อนนะ กูกลัวกูดังเข้าตามมาเห็นว่ากูออกอะ
อะไรวะ
เออถ้าเล่นเอาไก่ชัวร์มาช่วยปิดขวาก่อนก็ได้นะเว้ยตรงนั้นเล่นเมื่อไหร่ก็ได้
อืมโอเคเกมท้ายละ
ไอ้เชี่ยแหลกจัดไอ้เว็บมาปะเนี่ย
กูดังบวยิงไล่รถอยู่อะ
ระเบียงยังมีอยู่นะ
ยิงใครวะ
ไม่รู้แต่เมื่อกี้มันมองเรา
อยู่ในบ้านนี้ตัว ไอ้เหี้ยนี่หรือเปล่าวะไอ้สัตว์ เนี่ยสีนี่ อืมกูระแวงไปหมดละ เอะอะมองใครก็เป็นมึงอ่ะเป็นพวกมึงหมดอ่ะไอ้สัตว์โอ้ย
อู้
พี ดี อาร์ is light
เอ้ยไม่เหลือตัวเดียวนะเว้ย
เดี๋ยวตรงเนี้ย
ระเบียงอะช่วยกันอยู่
โอ้โหสองตีทำยากนะทำยากนะฮัลโหลวงเดินแล้วด้วย
ไม่คนสองตีนะสองตีสองตีสองตีพี่พี่โดน
ไอ้โดนโดนใจเย็นไม่ต้องทำไม่ต้องทำ เราสองตีเราสองตีวงเดินแล้วด้วย
แรงนะยิง
โอ้ย
หล่นสองแหละ
มันเก็บรถได้อีก
ถ้า stream อยู่ก็ฮะฮะ
น็อกวงน็อกวงมาน็อกวงมาน็อกวง
น็อกวงตัวหนึ่งอะ
ไอ้หลุมหลุม
ยืนน็อกชั้นไหนวะ
หลุมหน้าหน้ากำลังเลยเห็นปะ
ตายแล้วตายแล้ว เหลือกูดัง
ที่บ้านตายหมดเออบ้านขวาตายหมดเหลือโกดังกับหลุมอะ แม่หลุมต้องไปด้วยนะเว้ยลืมนะ
กูดังเข้าหลุมต้อง ตกกันนะมันรถกูเบรกมันนะ
เฮียร้านไม่ทันไอ้สัส
หลุมมันกักกับบนเขาอะ
ขอเนาะขอ
กักกับบนเขาเนี่ย
ขอไปเนาะ
ตอนนี้น็อกเหรอโทนี่
ใช่ใช่
เนี่ยไปเล่นดิ
กูดังอยู่
คิด
ไอ้พี่มามา
คิดไอ้มุมซ้ายนี่ได้นะ
กูดังอยู่นะสมองขึ้น
เออ ขวามันตี้เดียวกันนะเว้ยระวังนะ ขวาหลุมอะ
ชุบมันอยู่
อืม
จะเล่นขวานะ ไม่เป็นนะ
Their vehicle is smoking!
มีเพื่อนว่า
หลังเขาบอก
สวย
มาเตอร์ตั้ง
ยังชุบเสร็จพอดี ยิงไม่โดนเลยเฮียปัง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 
จะดอดกูตกไอ้เหี้ย ทดใช้ได้ไหม สวย เดี๋ยวจะกินยาแทนเหรอ มันเหลือยังเยอะเกมท้ายฮะ ตีวันหกมันรถเทสลาปะวะ เฮีย
สองตัวบ้านบ้านเนี้ยบ้านสี่อ่ะบ้านสามบ้านสี่อ่ะ
เล่นเขานะ เฮ้ยบนเขามีเขามีเขามี
เล่นได้นะเล่นฝั่งซ้ายอะ เฮ้ยรถดูด
เล่นเออดูซ้ายให้กูหน่อย
ต้องกันบ้านน้ำอ่ะ
เล่นได้ไงวะ
หลังคาบ้านตัว
ขอเล่นอยู่นี่โดนกดอยู่ไอ้เหี้ย
อ๋อ น็อกตัวนึง
เล่นได้ไม่ต้องไปดูจากซ้ายก็ได้
โอ้โหลุมกูดิ
มันอยู่เขาหน้าเองเลยเหรอ
อยู่ในหลุมพี่
พี่ต้องกันไอ้นี่นะบ้านน้ำนะมาช่วยกันผมได้ปะ
เออกันเลย
หรือว่าหันกลับมามองได้
มองได้มองได้มองได้
มันออกอ่ะวันหกอ่ะ ยิงมาดิมายิงมาดิเนินบัคครับมันยิงไม่ได้ครับมาดิ รอกูยิงกูเอาเอาคืนตอนมึงเข้าวงอ่ะมาดิ
ขึ้นรถลงไปขึ้นรถละเออระเบียงมันน้ำอะ
ระเบียงมีเหรอ
ผมไปช่วยขวานะ
เฮ้ยหายไปไหนหมดวะเว็บ
มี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 พี่ มันมันอยู่ในหลุมนั่นแหละพี่
โอเคโอเค
ตายแล้วตายแล้ว
ขึ้นรถละ
อ๋ออ๋อ
ได้ได้ได้ดูดู ดูได้ดูได้พี่
โอเค
สี่ตัวเลย
เฮ้ยขับมาเว็บตีนี้ขับมาไหน
เจ็บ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 
ขับมาฟ้านะตีบ้านหกอ่ะ
เฮ้ยขับแล้วขับแล้ว
ระเบียงขับมา
ระเบียงขับน้ำอ่ะ
อืม โอ้ข่าว
รอบ้านไกลก่อนผมรอบ้านไกลก่อนนะ
มาฟ้าเข้ามาในหลุมอะ
เฮ้ยมันจอดมันจอดทิ้งเดินมานะเว้ยจอดทิ้งเดินมานะด้านสมกตัวนึง
สมองเก่าเออ
เฮ้ยไอไอบ้านสี่อ่ะเฮ้ยมันขับ
ตรงเอแหละ
อุ้ยไอ้เหี้ยไหลลงมาเลย
รถได้
เจ็บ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  เฮ้ยทีมไอ้เหี้ย
ตายตายตาย
ตายตาย
เฮ้ยบนหัวกูยังมี
ตายเลยตายเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
บนหัวกูยังมีนะ
ตายไปเดิน
ขวากูมีนะ วัว
กูแต่เองโทรเล่นหน่อย
คนเยอะนะคนเยอะนะเออ ซ้ายขวาเดินไปหมดเลยขวาหน้าน็อกโดนเมืองน้ำยิงน็อก
ไอ้ตรงตัวพวกกูมันมันมั่วกันอยู่นะเว้ยมึงมึงต้องเล่นคนเดียวนะ
เออเออขวา ขวาตายไปตัวขวาชิดเรา
แล้วเจ็บจัดเลย มาเอาซ้ายดิชุบเสร็จอะ
ขอเอ้ยพี่ขอเก็บ option แป๊บ
เอ้ยกู
ไม่มี option เล่น
รอเคลียร์ขวาก่อนแป๊บนึง
มามาโทรพี่พร้อมแล้วได้ option แล้ว
ขวาสามตัวขวาสามตัว อยู่ตรงตัว
รอครับ
ซ้ายสุด
พี่กำเนิดพี่กำเนิดพี่กำเนิด
ตามไปตาม
ตายหมดตายหมดพี่โดน
หมด
แต่หน้าผมอะ
พี่ไป
เนี่ยพี่
สมองสมอง
ในสโมองนี้เอ้ยตรงตรงเนินนี้เลยพี่ดอนตัวหนึ่ง แล้วก็รถระเบิดตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
ไม่หลุมไม่หลุมพี่แมนนอนอยู่
รถระเบิดหัวแตก
เจอหลุมใกล้เลย
ไม่น็อกว่ะ
อยู่ใต้ใกล้อ่ะโถแป๊บนึงนะพี่สมมติปิดซ้ายแล้วก็เดี๋ยวเดินขึ้นมาผมได้อยู่
น็อกเนตตัวเองนะมันน็อกเนตตัวเองนะ
เฮ้ยอยู่มองไม่เห็นว่ะ
นี่โถ
ผมมองไม่เห็น
มาเอาเอาข้างหน้าดิพี่แมน
ไอ้เหี้ยมันมันน่าจะบั๊กนี่แหละ บั๊กไอ้เหี้ย
ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง สวยโถ
สวย
สวย
แต่ตรงรถระเบิดมั้ง ไม่ชัวร์ ล่าสุดมันมีอ่ะเฮ้ยขวากู
ขวาขวาขวาเว็บ
กูถอยกูถอย
ต้องเหมือนที่มองอยู่ สวย
โดนน็อกไปแล้วไอ้เหี้ยมองไม่เห็นไอ้สัส
เอ้ยเต็มเลยสัตว์ทำไมเน็ตกูมันไม่โดนบ้างเลยวะกูเน็ตเต็มมันน่าจะเต็ม
โอ้ไม่ขึ้นว่ะ
แม่งมั่วจัดเลยเหี้ยแม่งมาชิดบนเขาเต็มไปหมดเลยสัตว์ซ้ายขวา